วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา ณ สำนักงานตัวแทนพรรครวมไทยสร้างชาติ ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการประชุมสมาชิกพรรคเพื่อหารือรับฟังความคิดเห็น สรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรครวมไทยสร้างชาติ จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายสวาท กันทา ตัวแทนพรรครวมไทยสร้างชาติ ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำดับที่หนึ่ง เป็นประธานการประชุม ผลการประชุม สมาชิกพรรคเห็นชอบให้ส่งรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอน แบบแบ่งเขตจำนวนสองคน คือ หนึ่ง นายจำลองรุ่งเรือง เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง และ สอง นายเฉลิมปิยะศิริวัฒน์ เขตเลือกตั้งที่สอง และเห็นชอบผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ ตามรายชื่อที่พรรคเสนอมาจากนั้นที่ประชุมเห็นชอบให้ส่งรายงานให้คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมการบริหารของพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อรับทราบต่อไป
ครับคือวันนี้นะครับทาง พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็ได้เชิญสมาชิกที่เป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้มาประชุมหารือ เพื่อฟังความเห็น เกี่ยวกับการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบ บัญชีรายชื่อแล้วก็แบบ แบ่งเขตเลือกตั้ง ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรา ในในวันนี้นะครับซึ่งก็ถือเอาวันที่ได้ยี่สิบหก มีนาคมปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันประชุมนะครับ